เกือบจะครบรอบ 4 ปีแล้วนะคะสำหรับการทวงคืนพื้นที่ป่าที่ถูกนำไปก่อสร้างเป็นบ้านพักตุลาการศาลอุทธรณ์ภาค 5 นะคะ มีแนวโน้มค่ะว่าอาจจะได้ข้อสรุปในเร็วๆนี้นะคะ และวันนี้ทางเครือข่ายก็ได้จัดกิจกรรมเชิงสัญลักษณ์รอบคูเมืองค่ะ เครือข่ายขอคืนพื้นที่ป่าดอยสุเทพนัดรวมตัวที่ประตูท่าแพจังหวัดเชียงใหม่นะคะ จัดกิจกรรมผูกผ้าเขียวต้นไม้บริเวณรอบคูเมืองเชียงใหม่แสดงถึงสัญลักษณ์ใกล้ 4 ปีวันที่ 29 เมษายนนี้ ระลึกถึงการต่อสู้ของภาคประชาชนทวงคืนผืนป่า บริเวณบ้านพักตุลาการศาลอุทธรณ์ภาค 5 เชิงดอยสุเทพค่ะ นายธีรศักดิ์รูปสุวรรณผู้ประสานงานระบุว่าหลังจากที่ได้เข้าหารือกับสำนักงานศาลอุทธรณ์ภาค 5 กับธนารักษ์พื้นที่เชียงใหม่ คาดว่าจะมีทางออกที่ดีในการส่งมอบคืนพื้นที่ ซึ่งก่อนหน้านี้ยังอาจจะติดขัดข้อกฎหมายของกรมธนารักษ์ค่ะ
หลังจากที่ผมได้เข้าร่วมประชุมกับทางศาลอุทธรณ์ภาค 5นะฮะ ทางศาลบอกว่าเขาได้คืนละทำหนังสือคืนมาที่ธนารักษ์เรียบร้อยแล้วนะครับ รอแต่ธนารักษ์ ตอบกลับไปว่ายินดีรับคืนก็จบแล้วฮะก็จะได้คืนพื้นที่ พอได้คืนพื้นที่ เรื่องพัสดุภัณฑ์ก็จะรับมาด้วย ก็จะมีการโอนผ่านระบบ GF ทางอิเล็กทรอนิกส์นะฮะ ซึ่งก็จะไม่มีปัญหา เพียงแต่ว่าเรารอธนารักษ์เร็วๆนี้นะว่าท่านจะทำหนังสือตอบไปที่ศาลเมื่อไหร่
และแน่นอนว่า 29 เมษายนนี้จะมีกิจกรรมใหญ่นะคะในการครบรอบ 4 ปี ซึ่งผู้ประสานงานเครือข่ายย้ำว่าจะจัดเหมือนเดิม โดยอยากจะเร่งการปลูกป่า และอาจจะมีการตั้งอนุสาวรีย์บ้านป่าแหว่งด้วย และนี่เป็นภาพถ่ายมุมสูงล่าสุดนะคะ บริเวณบ้านพัก 45 หลังของศาลอุทธรณ์ภาค 5 ที่ไม่มีผู้อยู่อาศัยตั้งแต่แรกนะคะ ขณะที่พื้นที่โดยรอบก็เป็นพื้นที่ป่าเชิงดอยสุเทพที่ยังคงเขียวขจีบริเวณใกล้กันยังเป็นอ่างเก็บน้ำของชลประทานจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ